สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของการลงคลิปมื้อวานนี้พี่น้อง นั่นก็คือคลิปที่แอดเพ็ญลงปกว่าอุ๋งอิ๋งรู้การล่วงหน้าจริงหรือนะคะ พี่น้อง ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้เกิดเหตุอีหยังขึ้น เดี๋ยวแอดเพ็ญมีแนวสิบอกให้ฟังเนาะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเหตุสังเกตได้นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้กับ FC เพชรแสงตะวัน ABJ นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง อยากจะบอกว่าเป็นคลิปประวัติของแอดเพ็ญก็ว่าได้นะคะพี่น้อง เกิดการมีการเข้ารับชมนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้อง ที่แอดเพ็ญเองได้ขึ้นปกว่ารู้การอุ๋งอิ๋งรู้การล่วงหน้าจริงหรือนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของความรู้สึกของแอดเพ็ญนี่แหละนะคะ แอดเพ็ญก็ถือว่าเป็น FC อีหลาน้อยผู้หนึ่งนะคะ ได้เข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้อง แล้วก็ถือว่าการที่จะเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นั้นจะต้องมีคนติดตามอย่างน้อย 1,000 คน แม่นบ่คะ แล้วก็มีการรับชมอย่างน้อย 4,000 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าแอดเพ็ญเฮ็ดครบ 4,000 ชั่วโมงตั้งแต่เดือนแรกเลยพี่น้อง ถือว่าแอดเพ็ญได้มาจากพ่อๆ แม่ๆ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งหมดเลยนะคะ เกิดจากการตามติดชีวิตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะสำหรับช่องนี้นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้แอดเพ็ญเองก็ได้ลงคลิปไปมื้อวานนี้นะคะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นคลิปที่อยู่ๆ จะโดดขึ้นมาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมเข้าไปรับชมอยู่ประมาณ 20,000 กว่านะคะพี่น้อง ถือว่าหลายที่สุดของแอดเพ็ญนะคะพี่น้อง ในรอบบอกเลยว่า ในรอบตั้งแต่ปีใหม่มาเลยพี่น้อง ในรอบ 6 เดือนก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปที่สุดยอดอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ในแน่นอนที่สุดเนื้อหาก็อยู่ในหั้นก็ประมาณว่าแอดเพ็ญเองเกิดความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ ที่น้องเองได้เว้ามาเรื่อยๆ นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์นะคะพี่น้อง แล้วสำหรับงานวันเกิดน้องนะคะ น้องได้เว้าว่า พ่อๆ แม่ๆ บ่ต้องไปอาบน้ำก็ได้ดอก เดี๋ยวหลาสิพาเล่นเปื้อนอยู่นะคะ เปื้อนหลายปานใดพ่อฮักถาม กะบู๊ถึงกับเละตุ้มเป๊ะเลยล่ะ เว้าแล้วน้องก็ไป แม่นบ่ล่ะ ซึ่งตอนนั้นฝนบ่ทันได้มีข่าวว่าจะตกนะคะ หลายผู้หลายคนเองก็งงอยู่คือกันว่าน้องเว้าอีหยัง แต่ว่าพอถึงเวลางานจริง พอพิธีการเสร็จจบลงนะคะ พ่อโจพาเป่าเค้กนู่นนี่นั่น มอบรางวัลให้ ของขวัญวันเกิดให้กันครบแล้ว ฟ้าฝนอลหม่านพี่น้องบัด ฝนมาแบบชนิดที่ว่าคาดบ่ถึง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ม่วนแบบคาดบ่ถึงนั่นล่ะ แบบตากฝนนั่นล่ะ มุ่นเอเล่ พี่น้องเคยเห็นบุญบั้งไฟบ่ แบบใดแบบนั้นเลยนะคะ พี่น้อง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แอดเพนเองก็มีภาพประกอบบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะแอดเพนลงไปในคลิปนั้นแบบนั้นนะคะ แล้วทีนี้แอดเพนก็ไปหยิบยกประวัติของอีหล่าน้อยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของชัยวัฒน์นะคะ พี่น้อง แอดเพนเองได้ยินมาแต่โดนแล้วล่ะ แต่แอดเพนเองยังบ่เกิดความเชื่อนะคะ ซึ่งมาถึงตรงนี้คือเชื่อ 100% นะคะ พี่น้อง ว่าอีหล่าน้อยสามารถจะรู้การล่วงหน้าได้นะคะ อาจจะเข้ากับคำเว้าของอาจารย์ชัยวัฒน์เพิ่นเว้าก็ได้นะคะ ฝากหลายคนหลายท่านเข้าไปติดตามกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณไปทางเรื่องเล่าชัยวัฒน์นำเนาะพี่น้อง อาจารย์ชัยวัฒน์เพิ่นได้เว้าได้ดีสมบูรณ์นะคะ ก็อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมของพ่อๆ แม่ๆ FC คือเก่านั่นล่ะนะคะ ทีนี้คำว่าเป็นเหตุสังเกตได้คือหยังวะติ เกิดเหตุอันใดวะติ มีผู้เข้ามาโพสต์นะคะ พี่น้อง หลายนะคะ พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาโน่นนี่นั่น แอดเพนเองก็บอกว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอันใดก็แสดงเข้ามา พ่อๆ แม่ๆ FC ล้วนแล้วแต่ฮักอีหล่าน้อย FC แต่ละผู้ละคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามามากหลายความเว้า แต่ละคำเว้าเนี่ยก็คือโดยรวมนะคะ พี่น้อง ก็คือชื่นชม ยินดี ยอมรับในโตอีหล่าน้อยนะคะ ทุกสิ่งแนวที่เว้ามานะคะ นั่นหมายความว่าพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นตามติดชีวิตอีหล่าน้อยมาตั้งแต่เริ่ม จนมาถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับแอดเพนซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าสิมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง แอดเพนสิยกมาให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาแล้วเพิ่นใส่ลอลือแหมพี่น้อง สระอายาวๆ แบบนี้แหมพี่น้อง แอดเพนเองก็เลยคิดว่าเพิ่นต้องถามว่า เหรอ ประมาณนั้น แม่นบ่พี่น้อง เป็นความคิดที่แตกต่างแม่นบ่ แอดเพนเองก็เลยงงอยู่ว่า เอ๊ะ เพิ่นอยู่ๆ เพิ่นมาใส่ลอลือยาวๆ นี่แหม สระอายาวๆ นี่ แอดเพนคิดว่าน่าจะถามว่า เหรอคะ อะไรประมาณนั้น ประมาณว่ามันแม่นบ่ อะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือเป็นความเชื่อของเพิ่นนะคะ เพิ่นบ่เชื่อประมาณนั้น แล้วก็แอดเพนเองก็ยังคงคิดว่าเพิ่นจะตามติดชีวิตอีหล่าน้อยมาตั้งแต่แรกเด้ เพิ่นคอมเมนต์มาสองอย่าง อีกอันหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า เกิดมาจากคอกงัวที่ทำคอนเทนต์ คนเกิดความสงสาร เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นแสดงว่าเพิ่นตามมาตั้งแต่อีหล่าน้อยอยู่ นอนอยู่ข้างคอกงัว แม่นบ่คะพี่น้อง เพิ่นได้คอมเมนต์มาว่าจั่งซี้นะคะ เกิดมาจากคอกงัวนะคะ คือเฮาเว้าถึงว่าอีหลาน้อยในเกิดมาจากคอกงัวแล้วก็มีการเอามาเฮ็ดคอนเทนต์นั่นเด้คนเลยเกิดความสงสารประมาณนั้นแม่นบ่คะนี่คือความหมายของเพิ่นแต่เอเพนเห็นว่ามันขัดขัดพี่น้องขัดขัดหมู่ความรู้สึกเป็นจังซี่นะคะ ก็แสดงว่าตามมาแต่ที่แรกอยู่ แต่ว่ามาฟังเรื่องเล่าชัยวัฒน์แล้ว เรื่องเล่าชัยวัฒน์สิเว้าประมาณว่าอีหลาน้อยเป็นเจ้านางน้อยประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง จึงเกิดการรู้อนาคตอหยังนี่คือเนื้อหาอยู่ในหันนะคะ เพิ่นเองมาเว้าแบบนี้แสดงว่าเพิ่นบ่เชื่อคือเฮาแม่นบ่พี่น้อง เออเอา นั่นหมายความว่าเพิ่นบ่เชื่อมันกะเอิ้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับคลิปนี้คอมเมนต์นี้แอดเพนเองเห็นว่ามันแตกต่างแอดเพนก็เลยหยิบยกขึ้นมาบอกให้ฟังนะคะ พี่น้องแล้วก็ได้ปิดชื่อมันไว้อยู่ดอกนะคะย่านทัวร์ไปลงนะคะ พี่น้องสงสารเพิ่นนะคะ แต่ว่าสักมื้อหนึงถ้าเพิ่นเบิ่งมาตลอดนะคะ เพิ่นเองก็อาจจะเข้าใจนะคะ เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ พี่น้องท่านใดที่อยากจะแสดงความคิดเห็น ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้มีความหมายว่าจังใดนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แสดงความคิดเห็นได้นะคะ และที่สำคัญท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเพชรแสงตะวัน APJ น้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องอย่าลืม รับชมเป็นถึงท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องกับเอ็ดเพนขอบคุณหลายๆสำหรับบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะเพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ